สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของ สี่ศูนย์สาม อีกครั้งนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์หลังเนี่ยมีเพื่อนๆทักหลังไมค์เข้ามาสิบกว่าคนเลยนะครับเรียกได้ว่ามันกลับมาอีกครั้งจริงๆเนี่ย สี่ศูนย์สาม มันเกิดขึ้นได้ตลอดครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมก็ บ้อท่าจริงๆแต่วันนี้นำข้อมูลมาพูดคุยนะเรียกได้ว่าเฮ้ยน่าจะอ พอช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขึ้นจากเกิดขึ้นจากอะไรนะครับคือ สี่ศูนย์สาม เนี่ยผมทำคลิปตั้งแต่ปี หกหก ได้ข้อมูลตั้งแต่กลางปี หกหก อ่ะมาถึงปัจจุบันก็สองปีแล้วนะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้มันจะไม่มีวันจบสิ้นสาเหตุเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเชิญเพื่อนในเกมฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่อาจจะแบบว่าเพิ่งมาเล่นใหม่ๆแล้วแบบสร้าง ไอ ดี ไลน์ ใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็เห็นกับหนึ่งร้อย Ruby แล้วก็เชิญไปนะครับปรากฏว่าโดนนะครับอ่านะ นี่ของผมเนี่ยโอ้โหยุคสมัยนั้นผมเพิ่งเชิญไปแค่แบบไม่กี่คนเองนะครับก็เรียกได้ว่า ก็สมัยก่อนมันยังเชิญได้อยู่นะแต่ปัจจุบันครับด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่แบบโอ้ระบบต่างๆมันมีเยอะนะฉะนั้นเนี่ย security ต่างๆในในระบบ ไลน์ มันก็ค่อนข้างจะเยอะนะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ เราพลาดไปโดน สี่ศูนย์สาม โดยแบบผิดกฎจริงๆนะอันนี้คือเรียกได้ว่าน่าจะแก้ไม่ได้แต่ว่าบางเคสเพราะว่ามีเพื่อนๆถามว่าว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีวิธีแก้ได้บ้างไหมหรือจะมีใครช่วยได้ไหมบางเคสระบบมันอาจจะเออมันอาจจะอ้องก็ไม่แน่นะหรือแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่แน่มันอาจจะแก้เองได้ส่วนอ่าอื่นๆเดี๋ยวคลิปนี้พูดคุยกันแล้วกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางคนมาเล่นกันใหม่ๆ add เพื่อนนะครับหรือว่าบางคนแบบเล่นมานานแล้วล่ะแล้วก็สร้าง ไอ ดี ใหม่ <laughs> แล้วก็เห็นกันหนึ่งร้อย Ruby แล้วก็ add ปรากฏโอ้โดนสี่ศูนย์สามนะอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกันดีกว่านะจะได้หลีกเลี่ยงได้หรือบางทีอาจจะแบบเฮ้ยมีวิธีแก้หรือเปล่านะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate นะครับอ่าคลิปนี้ผมอาจจะไว้เมื่อคืนนะเดี๋ยวสิบโมงเช้าอาจจะเพิ่ม rate ก็ได้เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาคือสุดสัปดาห์ไม่รู้วันไหนอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลครับไลฟ์นะครับที่ช่อง YouTube LINE Rangers Thailand หกโมงเย็นพร้อมเพรียงกันข้อมูลทุกอย่างนะไปสอบถามกันได้นะครับเย็นนี้นะครับอ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate อยากได้ Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเกม LINE Rangers ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เลยนะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ผู้ติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้นะไปจัดกันได้ที่ร้าน MARU SHOP ครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มใครพร้อมไปจัดได้เลยจะเปิดเดือนนี้หรือรอเปิดแสงมืดใหม่สมมติเก่าเดือนหน้านะอ่าก็ไปจัดกันได้ที่ร้าน MARU SHOP ขอให้ได้ Ranger Gear Pack จำๆจากร้าน MARU SHOP นะครับ อ่ะ สี่ศูนย์สาม นะครับ สี่ศูนย์สาม นะครับอ่ามันเป็นเรื่องที่อย่างที่ผมบอกผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรแหละนะครับเพื่อนๆก็ส่งข้อมูลมาตั้งแต่กลางปีหกหกจริงๆต้นปีหกแล้วรับข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายต้องไปถามทีมงานว่าเออมันเกิดจากอะไรมันแก้ได้ไหมซึ่งทีมงานก็ไม่รู้แต่ทีมงานก็ให้ข้อมูลมาประมาณว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวระบบแอปพลิเคชันเกี่ยวกับระบบ Security โดยตรงฉะนั้นเนี่ยต้องไปหาข้อมูลจากทางนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อใครนะผมเองก็ไม่รู้นะเอ่ออาจจะด้วยความที่ว่าเราเราทำข้อมูลกับเกมไลน์เยอะบางทีเนี่ยทางฝั่งสาขาลูกก็คือประเทศต่างๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้อนุญาตให้แก้ไขได้โดยตรงเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะมันอาจจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยในเมื่อหาข้อมูลจากไหนไม่ได้แล้วพอมันโดนซ้ำกันถึงปัจจุบันเนี่ยสองปีก็ยังโดนกันเต็มไปหมดครับก็ต้องพึ่ง ChatGPT ละอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับ ChatGPT กันมาดูกันว่า สาเหตุที่เกิดขึ้นรวมถึงการแก้ปัญหานะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะแก้กันได้ผมว่าเดี๋ยวจะต้องมีเพื่อนๆที่เป็นสายทดสอบอ่าแล้วก็ต้องมาบอกข้อมูลผมด้วยนะผมจะได้นำข้อมูลไปบอกต่อกันนะครับ อ่ะอย่างแรกก่อนนะครับโค้ด สี่ศูนย์สาม อ่าขึ้น สี่ศูนย์สาม forbidden เน้นย้ำเลยครับว่าต้อง สี่ศูนย์สาม เท่านั้นนะมันคืออ่าเหมือนเหมือนเราไม่สามารถที่จะเข้า ไฟล์นั้นอ่าหรือว่าเข้าเว็บนั้นๆได้นะครับอาจจะด้วยความที่ว่าไม่มีสิทธิ์เข้าถึงหรือโดนบล็อกอ่าอย่างในเกม Ranger เนี่ยที่มันเข้าไม่ได้เพราะว่าโดนบล็อกนะครับบางคนอาจจะประมาณว่าเข้าไลน์ไม่ได้แล้วพี่แต่ว่าเข้าเกมได้อยู่อันนั้นเป็นเป็นขั้นเบื้องต้นนะแต่เดี๋ยวสุดท้ายมันจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันโดนบล็อกนะครับ อ่านะครับส่วนปัญหาผมก็ถามไปเลยครับตรงๆครับ add เพื่อนไลน์เยอะๆแล้วขึ้น สี่ศูนย์สาม แก้ยังไงนะครับอ่ามันมันบอกว่าพฤติกรรมเหมือนสแปมผมพูดเอาไว้ตั้งแต่แรกแรกสุดเลยนะครับผมคิดว่า ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ อย่างที่บอกทุกวันนี้โอ้มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยระบบ Security ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องเข้มแข็งหรือที่ผมมักจะพูดว่า เอ ไอ ตรวจจับอ่าง่ายๆนะครับ เอ ไอ ตรวจจับว่าเราอาจจะเป็นแฮกเกอร์เป็น phisher เป็นสแปมเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยระบบมันก็จะแบนซึ่งถ้าโดนจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าไม่น่ามีวิธีแก้ไขนะเพราะว่าเราไปผิดกฎเขาแบบอย่างชัดเจนนะครับอ่ะซึ่งสาเหตุที่ทำให้เจอ สี่ศูนย์สาม นะครับก็คือ add เพื่อนเร็วเกินไปหรือจำนวนมากเกินไปในระยะเวลาสั้นๆในสมัยแรกๆเนี่ยข้อมูลที่ผมได้รับมาจากเพื่อนๆเนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันอ่า Invite Friend แทบจะทั้งหมดเลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพี่ผมโดน สี่ศูนย์สาม ถามว่าไปทำอะไรมาเขาบอกว่ามีไอ้ที่แปลกๆคือผมก็ไม่รู้สาเหตุแหละเขาก็บอกว่าไอ้ที่แปลกๆเนี่ยก็คือ invite friend พอผมได้ข้อมูลจากคนหนึ่งปุ๊บไปไล่ถามที่เหลือทั้งหมด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดเลยนะครับใช้ invite friend อ่าสมัยนั้นครับมันก็เลย add เพื่อนเร็วเกินไปนะครับอ่าหรือจำนวนมากเกินไปครับมันก็เลยโดนแบนนะครับอ่าส่วนใช้งานผ่านสคริปต์หรือแอปอัตโนมัติก็คืออย่างที่บอกแหละนะครับว่ามันเป็น บางทีเป็นแอปต้องห้ามเป็นสคริปต์ต้องห้ามนะครับมันก็จะโดนแบนนะโดนยิงทันทีครับโดย เอ ไอ นะครับพอโดนปุ๊บเนี่ยบัญชีก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ชั่วคราวแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมยังไม่เคยเห็นมีใครมาแจ้งเลยนะครับว่าโดนแล้ว comeback กลับมาได้ในกรณีที่แบบว่า add เพื่อนเยอะๆนะต้องเน้นก่อนนะครับว่า add เพื่อนเยอะๆเนี่ยอันเนี้ยมันมันคือเป็นการผิดกฎหลักๆหรือแบบคุณอาจจะไปใช้สคริปต์หรืออะไรอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยไอ้พวกเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามี comeback สักรายหนึ่งผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมัน comeback ได้ไหมนะครับ อ่ะต่อมาครับวิธีแก้ไข เออ บางทีมันโดนไปแล้วอ่ะมันแก้ไม่ได้หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าให้หยุด add เพื่อนสักระยะหนึ่งอ่านะครับก็บางทีมันโดนบล็อกไปแล้วอ่ะบางทีมันก็แก้ไม่ได้ครับคือเขาก็แนะนำแบบนี้นะครับว่าให้ add เพื่อนทีละน้อยๆต่อวันอันนี้มีคนบอกมาเหมือนกันด้วยความที่ว่าบางคนเขาบอกว่าพี่ผม add สี่คนเองบางคนบอกพี่ผม add ห้าคนต่อวันแล้วโดนตรงเนี้ยผมก็เลยเฮ้ยไม่รู้ข้อจำกัดและไม่กล้าจะแนะนำว่าอ่ะลอง add กันวันละสี่คนห้าคนดูนะครับอ่าแต่บางคนเขาแบบอดทนนะ add วันละหนึ่งคนบอนะครับรอจนครบนะบางคนทำนะแล้วก็รอดนะครับก็มีเยอะนะอ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะลองก็แล้วแต่วันละหนึ่งคนก็ได้ฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนการใช้งานตามธรรมชาติแต่ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจนะครับเปลี่ยนเครือข่ายคือเปลี่ยน ไอ พี เนี่ยคือเขาบอกว่าลองสลับจาก Wi-Fi ไปอินเทอร์เน็ตหรือ Reset Router เพื่อให้ได้ ไอ พี ใหม่เอออันนี้ลองดูก็ได้นะเผื่อบางคนมีวิชาความรู้คือผมมีข้อมูลตรงนี้อย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันจริงหรือเปล่าแต่เราเห็นในเกมในเกม LINE Rangers ครับหรือเกมอื่นที่แบบเป็นประสบการณ์ตรงเลยเนี่ยคือเรารู้ว่าไอ้หมอเนี่ยมันโดนแบนเรารู้ข้อมูลจากวงในเลยว่ามันโดนแบนแต่ปรากฏว่าอีกหนึ่งสัปดาห์มัน comeback มาเฉยเลยเออไม่ใช่เปลี่ยนชื่อนะเป็นยุคก่อนสัก สองสาม ปีก่อนเราก็เลยงงว่าแบบมันทำยังไงวะ มีคนบอกว่ามันสามารถที่จะแฮ็กเข้าไปปลดโค้ดตัวเองอะแล้วก็ comeback ออกมาได้อันนี้เราก็ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำได้จริงไหมนะครับ อ่าหลีกเลี่ยงการใช้โปรแกรมอัตโนมัติ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็คือ Application Programming อะไรพวกนี้แหละที่มันเอามาเชื่อมต่อกันในเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นนั่นแหละ Invite Friend นะครับหรือแม้กระทั่งนิ้วทิปอ่าผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะแม้กระทั่งนิ้วทิปตอนนี้นิ้วทิปเนี่ย มือถือจะไม่สามารถใช้ได้เราต้องเปิดก่อนเพราะว่าบางทีพวกแอปพลิเคชันธนาคารพวกนี้เขาเขาตรวจนะครับอ่านะครับอ่าขนาดแบบตั้งเขาเรียกว่าอะไร ตั้งมือถืออ่ะโดยการใช้อ่าเป็นเป็นระบบผู้พัฒนาอย่างเงี้ยบางทีคือ wallet ก็เข้าไม่ได้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มอย่างที่บอกมันจะปิดกั้นมากขึ้นแล้วนะครับการไปใช้แอปโคงแอปโคนอย่างนี้ครับไม่ได้แนะนำนะครับมันจะใช้ยากขึ้นฉะนั้นเนี่ยพวกโปรแกรมต่างๆนะครับนิ้วทิปอะไรประมาณนี้ถ้าสมมติว่า เกมมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม ระบบมองว่าเป็นแอปพลิเคชันแปลกปลอมก็โดนได้ทันที หรือนะครับใช้ได้แต่ว่ามีขีดจำกัด ห้ามใช้เกินขีดจำกัดของมัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าขีดจำกัดคืออะไร แต่ถ้าเกิดเกินปุ๊บดุ้งทันทีครับอ่ะซึ่งข้อมูลวิธีแก้ไขเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคิดว่าบัญชีคุณถูกบล็อกจริงๆมีคนในกิลด์ผมด้วยนะ แต่ผมไม่รู้วิธีแก้จริง ลองดูก็ได้ ถ้าคิดว่าบัญชีคุณถูกบล็อกแบบไม่สมเหตุสมผล ก็ติดต่อ support ไปได้ แต่เท่าที่เพื่อนๆแจ้งมา ไม่มีอะไรตอบรับเลย ผมไม่รู้ว่าถูกจำกัดจากทางต้นทางไหมอ่าก็คือประเทศเจ้าของนั่นแหละ ระบบนะ ผมก็รู้นะครับว่ายังไงนะครับ อ่า อื่นๆนะครับ มีตรงนี้วิธีแก้และแนวทางป้องกันอ่าสำหรับ LINE Official นะครับ เขาบอกให้ตรวจสอบ Rate Limit ไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจนะ แต่ผมไม่รู้วิธีจริงๆว่าอ่ามันไปตรวจสอบได้ยังไงนะครับ เขาบอกว่าให้ไปหาข้อมูลดูจาก LINE Messaging เอ พี ไอ Rate Limit อ่าก็คือเหมือนเหมือนเป็นแอปพลิเคชันที่เรานำมาใช้แหละว่าอ่ามันมันตั้งค่าได้ไหมว่าให้มันแบบทำน้อยๆ อย่าทำเยอะอ่านะครับอย่า add เพื่อนเยอะๆ อย่าแบบเด้ง message หรืออะไรประมาณนี้ทำให้แบบระบบมันตรวจจับไม่ได้ หรือนะครับอ่ารู้ขีดจำกัดของมันอะว่าทำยังไงได้บ้างเออนะครับเพื่อไม่ให้เกิน limit นะเพราะว่าพอเกินปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับระบบมันก็จะตรวจสอบแล้วก็ตรวจจับแล้วก็แบนนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเราเป็นประมาณนี้นะว่า ถ้าอยากจะลองนะครับ อันนี้คือเพื่อนในไลน์นะ สมัยก่อนเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าเราอ่า พวก ผีอ่ะเรียกได้ว่าพวกผี เรารัวกันเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ได้แล้วนะครับ นี่มันไม่ได้แล้วนะครับ สมัยนั้นเนี่ยไอ้นี่สามผมก็เชิญแค่นี้เหรอหกสิบห้าคนเฮ้ยผมก็ไม่โลภอยู่เหมือนกันนะ ตอนนั้นยังยังไม่น่าจะมีเรื่อง สี่ศูนย์สาม นะ แต่อย่างที่บอกครับว่าตรงเนี้ยมันคือการเชิญเพื่อนทั้งหมด ห้าสิบ คน โอ้บางคนอดทนวันละสองคนนะ อ่า แอดกันไป ยี่สิบห้า วัน โหดมากตั้งใจจริงเพื่อนหนึ่งร้อยรูบี้ที่เรารักครับ สุดท้ายเปิดแล้วก็ได้เกลือนะครับอ่ะฉะนั้นตรงนี้นะ อ่า บทสรุป อ่ะ บทสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถ้าใครแบบเจ๋งจริงๆ มีความรู้จริงๆ มาบอกผมด้วยนะว่าไปตรวจสอบ rate limit แล้วเนี่ยมันมันมีข้อจำกัดไหมอ่าว่าแบบไอ้ add ได้วันละกี่คนอ่าตรงนี้ไม่มีใครให้คำตอบผมได้เลยนะครับ เราต้องไปดูข้อมูลจากตรงนี้ว่าเขาตั้งค่าเอาไว้ไหม เขามีกฎกติกาแจ้งเอาไว้ไหม ผมขี้เกียจไปดูนะ เพราะว่าผมไม่จำเป็นจะต้องมา add เพื่อนแล้วนะครับ ซึ่งพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแบบว่าช่วยได้ แต่อย่างที่บอกว่าบางคนวันละสี่ add วันละสี่โดนนะครับ หรือบางคนอาจจะแบบว่า หนึ่งคนก็พอเออหนึ่งคนก็พอไปเรื่อยห้าสิบวันเพื่อหนึ่งร้อยรูบี้ทำได้ไหมอ่าฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าปัญหาเนี่ยมันจะไม่มีทางสิ้นสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันยังมีระบบตรงนี้อยู่อ่ะมีบางคนบอกว่าทำไมเขาถึงไม่ยกเลิกตรงนี้ เพราะว่าผมได้ข้อมูลจาก ทีมมาแหละเขาบอกว่ามันสามารถที่จะยัง add ได้จริงอยู่ อ่า add ได้จริงอยู่ แค่แบบระบบไม่ตรวจจับอ่าคุณไปหาวิธีการอาจจะวันละหนึ่งคนสองคน หรือนะครับอาจจะเป็นบัญชีไลน์ที่ใช้งานมานานแล้วอ่าแต่ไม่เคยเล่นเกม LINE Rangers เป็นไลน์ที่ใช้งานตามปกตินะครับแล้วก็พอมา add เพื่อนแบบนี้อาจจะ add ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ค่อยๆ add ไปเรื่อยๆเนี่ยมันสามารถที่จะ add ได้จริงอ่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปตรวจจับกับบัญชีที่เพิ่งสร้างมาใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับถ้าเป็นบัญชีเก่ายังไม่ค่อยเห็นเจอปัญหาตรงนี้มากนัก ฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ได้เอาออก เพราะว่ามันยัง add ได้จริง แต่คราวนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดจาก ไอ ดี ที่สร้างใหม่แล้วก็รีบเร่งรัว ไม่รู้ว่าจะมาเปิดหา Ranger เองหรือว่าเอามาขาย อ่า ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาประมาณนี้นะครับ อาจารย์บทสรุปก็เอ่อลองไปหาดูแล้วก็มาบอกผมด้วยนะครับที่เหลือก็เรียกได้ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง หรือลองแจ้ง support ดูว่าแบบได้ไหม แจ้งเสร็จปุ๊บสมมติเรื่องมันเงียบกริบเนี่ยเราก็เรียกเคสเดิมเนี่ยแจ้งซ้ำเข้าไปว่าปลดได้ไหม เพราะว่าเคยได้ยินอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ก็จะเป็นคนในกิลผมนี่แหละที่หลุดออกจากกิลไปหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า ไอ ดี เล่นมาเจ็ดปีแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะ ซึ่งตรงนี้มีข้อมูลอ่าที่ผมเพิ่งเจอล่าสุด ตอนที่กิจกรรม Reward Adventure มันเกิดจากเคสแบบนี้ว่าเราเข้า ไอ ดี ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ ใช่ไหม แล้วเราก็ล็อกอินด้วยเบอร์มือถือนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะส่งอ่า เอ ที พี โอ ที พี นะครับอ่า One Time Password ส่งมานะครับ แล้วก็กรอกเข้าไป พอเราเปลี่ยนบัญชีคือผมมันมีหลาย ไอ ดี แล้วก็รับของหลายครั้งนะครับ พอเปลี่ยนบ่อยๆปุ๊บเนี่ย บางทีมันขึ้นโอนย้าย ไอ ดี เหมือนระบบมันจะแบบว่าเหมือนมือถือต้องใช้คำว่าเหมือนมือถือเครื่องนั้นเนี่ยมันไม่เคยคุ้นกับเบอร์นี้มาก่อน มันก็เลยเหมือนแบบให้โอนย้ายไปว่า คุณต้องไปแบบยืนยันจากอีกเครื่องนึงนะ ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ อะไรประมาณนี้ อันเนี้ยผมจะต้องรอมันหายเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดื้อดึงดันจะล็อกซ้ำล็อกแล้วล็อกอีก มันจะขึ้นว่า ห้ามเข้าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ของผมเหมือนเจอขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครับ ห้ามดื้อนะ รอไปเลยครับหนึ่งชั่วโมง เพราะว่ามีหลายคนดื้อครับ มันก็เพิ่มเวลาไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งวันบ้าง เป็นหนึ่งสัปดาห์ เป็นหนึ่งเดือน บางคนรอครับ เพราะว่า ไอ ดี มันสวยครับ ไอ ดี มันแจ่มครับ รอไปหนึ่งเดือนเข้ามาปุ๊บ กลายเป็น สี่ศูนย์สาม แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่าถ้ามันเกี่ยวกับเบอร์ปุ๊บเนี่ย ไม่แน่นะ มันอาจจะมีวิธีการแก้ได้อ่าลองลองดูผมไม่รู้ ผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้โดยตรงนะครับ แล้วก็ผมไม่กล้าไปเคลมด้วยว่ามันมีคนทำได้ไหม มีคนทำได้จริงไหม แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีเคสที่แบบไม่มีทางแก้ได้เลย ต้องให้ทาง support เขาแก้เท่านั้น กับมีเคสที่แบบระบบมันอ๋อง มันเอ๋อ แก้ได้เองหรือระบบจากเบอร์อย่างที่ผมบอกนะเพราะว่ามันจะมีเคสแบบนี้ขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าเจอกับตัวแล้วไงเราไม่ดื้อด้านนะเออผมรอมันหายเองครับคล้ายๆกับล็อกอินไม่สำเร็จอะมันก็ต้องรอหายเองอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยเคสเคสบางเคสผมใช้คำว่าไม่แน่นะมันอาจจะแก้ได้จริงแต่ไม่รู้วิธีใครรู้มาบอกกันหน่อยเราจะได้บอกต่อเพราะอย่างที่บอกว่าเคสเนี้ยมันจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้จบจริงๆนะอันนั้นคลิปนี้ สี่ศูนย์สาม เต็มๆแล้วกันนะเพราะว่า มันมันเจอกันเยอะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอยากจะช่วยเพราะว่าบางคนแบบเจอแบบงงๆบางคนไปเจอกับ ไอ ดี ที่เล่นมานานไง ไอ ดี ผมเออกิลผมนี่แหละเจอล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นนะเออฉะนั้นสี่ศูนย์สามอ่ะคิดเห็นยังไงมีข้อมูลยังไงทดสอบแล้วเอาจริงๆหน่อยนะเอาแบบข้อมูลจริงๆหน่อยครับส่งมาที่เพจผมนะเพราะว่ามันจะเป็นความรู้ที่ส่งต่อไปยังคนอื่นที่แบบเจอปัญหาแบบให้มันแก้ได้ไหมอ่าหรือว่าห้ามทำอะไรอ่ะแต่คลิปนี้นะห้ามทำอะไรน่าจะรู้กันแล้วนะครับส่วนวิธีแก้ก็อาจจะลองดูนะแจ้งซัพพง support ดูนะว่าสุดท้ายเขาจะแบบแก้ให้เราได้ไหมหรืออะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมนะผมก็จะไปถามทีมงานเพิ่มเติมว่าเขามีระบบ support ตรงนี้ไหมหรืออะไรยังไงครับก็เดี๋ยวมาอ่าพูดคุยกันครับ ส่วนตรงนี้นิดนึงเห็นมีคนถามเข้ามาเรื่องของอ่าแพ็คคุณกินว่าทำไมรอบนี้ไม่ขายอันนี้ผมไม่รู้สาเหตุจริงๆนะครับว่าทำไมถึงไม่ขายอ่ามีน้องมีน้องเมื่อกี้บอกว่าได้ข้อมูลมาว่า อ่า Ranger กากก็เลยไม่เอามาขายจริงๆไม่เกี่ยวผมว่าไม่เกี่ยวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเพราะอะไรสาเหตุเพราะว่าแพ็คโปรไฟล์อ่ะ Ranger มันไม่ได้เก่งอย่างแพ็คคุณกินซานต้ามันก็ไม่ได้เก่งฉะนั้นไม่เกี่ยวตัวที่เขามาขายในแพ็คเนี่ยเหมือนมันต้องการขายโปรไฟล์นะครับขาย พี ร้อย ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของสัญญานะเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะไปสอบถามเหมือนกันผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของสัญญาที่เขาไม่ได้ตกลงกันตั้งแต่แรกว่าแบบมันจะได้หรือไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องราคาหรืออะไรประมาณนี้อ่าเพราะว่า มันมันมันเป็นผลพลอยได้ของทั้งสองฝ่ายนะฉะนั้นเนี่ยพอคุยกันไม่ตกไม่ลงตัวก็เลยคิดว่าก็ไม่น่าจะได้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของสัญญามากกว่าเพราะถ้าเกิดมองถึงเรื่องของ Ranger เก่ง Ranger กากถามว่าผู้พัฒนาผมเชื่อว่าเขาไม่มีทางรู้เท่าผู้เล่นหรอกว่าพอมาทดสอบจริงๆจังเนี่ย Ranger มันใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้อ่ะแม้กระทั่งเจ้าของ collabo เขาจะรู้ไหมล่ะว่า Ranger ต้องออกแบบแบบไหนถึงจะเก่งหรือจะกากมันไม่มีหรอกเขาไม่รู้นะครับมันต้องเป็นสัญญาที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่แรกมันไม่ใช่แบบเหมือนนักฟุตบอลนะที่แบบต้องทำให้ได้แชมป์ถึงจะได้เงินเพิ่มเออต้องมียอดขายดีๆครับถึงจะเอาแพ็คขายมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะเออนะครับเพราะว่าแพ็คเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าถ้าไม่นับรอบคุณกินเนี่ยรอบของอ่า สูตรลับตำรับ dungeon อ่ะอย่างสูตรลับตำรับ dungeon เอาตรงๆบางคนก็ยังมองว่ากากอยู่เลยนะฉะนั้นนะตรงเนี้ยมันไม่มีข้อวัดชัดเจนครับมันเป็นเรื่องของสัญญาเนี่ยแล้วก็อย่างตอนสูตรลับตำรับ dungeon เนี่ยเขาเอามาขายประมาณหนึ่งสัปดาห์อ่านะครับฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเงื่อนไขในสัญญาครับว่า เอ่อ ผลผลเขาเรียกว่าอะไร การแบ่งเงินอ่ะเอาง่ายๆตามนั้นครับว่ามันอาจจะคุยกันไม่ลงตัวก็เลยไม่มีแต่เดี๋ยวผมไปสอบถามอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลครับแล้วมันก็ จะหมดเดือนอยู่แล้วก็เลยคิดว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีก็คงน่าจะเป็นบรรทัดฐานแล้วนะครับว่าอาอาจจะเป็นเรื่องของสัญญาที่คงจะคุยแบบนี้ไม่ได้ทุกรอบนั่นเองนะครับอ่าฉะนั้นวันนี้ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวตู้กาชารอเพิ่ม rate นะอ่ะชอบ Ranger อย่างเงี้ยผมมีนะผมชอบผมใช้ได้ผมดีครับหรือบางคนเนี่ยเขาเอามาให้ดูว่าทีมเขาเนี่ยมีตัวแบบประมาณเนี้ยแล้วอัปเกรดธาตุเราได้รัดแล้วมีโดนเวลร้อยสิบเขาขึ้นมาร์สองเขาขึ้นมาร์สามเยอะแยะมากมายฉะนั้นชอบก็เปิดนะไม่ชอบผ่านไปเปิดเกียร์ก็ได้นะครับหรือว่าจัดแพ็คก็ได้นะแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเกม LINE Rangers ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เลยนะทั้ง ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเจ้าดีปลอดภัยแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็ผู้ติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนปลอดภัยไว้ใจได้นะที่ร้าน MARU SHOP นะสนใจไปจัดครับแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description คลิปนะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะใครพร้อมไปจัดได้เลยขอให้ได้ Ranger Gear Pack จ้ำแจ่มจากร้าน MARU SHOP นะครับอ่ะเย็นนี้หกโมงเย็นนะอ่าช่อง YouTube Ranger Thailand พบกันครับอยากรู้อยากถามอะไรก็ไปเจอกันในไลฟ์นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ